สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับตุ้มเม้งนิสสันนะคะ ตุ้มจะอยู่ที่สยามนิสสันกรุงไทยค่ะ สาขารามอินทรากม.4 แล้ววันนี้นะคะ ตุ้มก็จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่นี่เลยนิสสัน Almera ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้หน้าตาภายนอกแต่งแล้วเหมือนตัวรุ่นท็อปเลยใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วตัวนี้คือนิสสัน Almera รุ่น EL ค่ะ ราคารถนะคะจะอยู่ที่ 565,000 บาทเท่านั้นนะคะ สีขาวก็จะมีค่าสีอีก 10,000 บาทค่ะ แล้ววันนี้ก่อนจะไปส่งมอบรถให้กับลูกค้ากันมาดูเลยค่ะว่าตุ้มแต่ง Almera EL คันนี้ออกมาสวยแบบนี้ แต่งอะไรบ้าง ไปชมเลยค่ะ มาดูอุปกรณ์ตกแต่งอย่างแรกนะคะ ภายนอกที่เราเห็นกระจังหน้าด้านหน้าเนี่ย ตุ้มก็จะเพิ่มนี่เลยค่ะ ชุดแต่งค่ะ เป็นชุดแต่งของ Drive68 นะคะ ซึ่งจะเป็นชุดแต่ง ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ รอบคันติดที่ด้านล่างนะคะ อย่างด้านหน้าเนี่ยลูกค้าก็จะเห็นแล้วว่าตัวชุด Drive68 ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีแบบ ความสวยงามเรียบหรูไปในอีกแบบหนึ่งมีทั้ง ตัดสีดำนะคะ ขอบตัดสีแดง แล้วก็มีช่องลมนิดนิดนึงนะคะ ให้กับลูกค้าเห็น แล้วก็นี่เลยค่ะ ด้านหน้าเขานะคะ ก็จะเป็นชุดลิ้นเข้ากับตัวรถได้ดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมสวยเนาะ แล้วก็ในชิ้นนี้นะคะ ด้านหน้าที่เห็นอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของชุดไฟตัดหมอกค่ะ นี่เลยไฟตัดหมอกที่ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ ชิ้นงานแล้วก็มีการรับประกันให้กับลูกค้าด้วย ไปดูหน้าเต็มๆเลยสวยมาก ตามตุ้มมาดูอีกชิ้นหนึ่งของชุดแต่งรอบคันค่ะ ก็จะเป็นชิ้นนี้ นี่เลยเข้ามาดูใกล้ๆนี่เลยค่ะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดสเกิร์ตค่ะ เป็นสเกิร์ตด้านข้างก็ติดให้อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็อย่างตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของคำว่า Drive68 ค่ะ ติดตั้งไปด้วย ตัวขอบของชุดนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงคาดยาวไปเลย ตัวรถนะคะ สีของตัวชุดสเกิร์ตก็กลมกลืนไปกับสีของรถ แล้วก็ที่เห็นอีกจุดหนึ่งอันนี้เลยค่ะ ล้อค่ะเป็นล้อขนาด 15 นิ้วนะคะเป็นล้อเดิมๆแล้วก็เป็นทรงปัดเงาเป็นแบบ two-tone เขาก็จะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถเนี่ยเข้าไปได้ดีแล้วก็มันจะดูสปอร์ตมากขึ้นกับตัวรถเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะด้านข้างที่เห็นกันไปแล้ว สวยงามใช่ไหมคะอีกชิ้นหนึ่งอันนี้จะเป็นชุด นี่เลยค่ะที่ตุ้มให้กับลูกค้าไปก็จะเป็น คิ้วกันศาสตร์ ออกรถกับตุ้มนะจะแต่งอุปกรณ์ให้แบบครบครันสวยงามแน่นอนค่ะ ทั้งสองฝั่งค่ะซ้ายขวาของตัวรถ แล้วก็ตามมาดูนี่เลย ชิ้นสเกิร์ตด้านท้ายค่ะ ในส่วนของชิ้นสเกิร์ตด้านท้ายนะคะของชุด Drive68 ตัวนี้นะคะก็จะเป็นท่อหลอก นี่ค่ะ ก็จะเป็นท่อแบบทรงเหลี่ยมนะคะตุ้มจะเรียกเป็นแบบท่อทรงเหลี่ยมแล้วก็มีของเนี่ยนี่เป็นไฟทับทิมนะคะจะเป็นไฟหลอกนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นชุดทรงของเขา มีสติกเกอร์นะคะตัวนี้จะคาดสีแดงติดมาตัวนี้หนาแน่นมากนะคะชุดสเกิร์ต รอบคัน อีกจุดหนึ่งของตัวนี้ก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์ค่ะลูกค้านะคะสามารถเลือกสปอยเลอร์เป็นแบบสีดำก็ได้หรือสีขาวสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ก็ได้ค่ะ สามารถเลือกได้เลย รับรองว่าออกรถกับตุ้มเนี่ยแต่งให้สวยงามแน่นอนค่ะ รับประกันเลยค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะตุ้มยังแถมนี่เลยค่ะอุปกรณ์ภายใน นี่ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็น ถาดท้ายวางสัมภาระให้กับลูกค้านะคะก็จะเป็นอุปกรณ์เอาไว้ วางสัมภาระกันเปื้อนเวลาแบบเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆนะคะหรือว่าเดินซื้อของในตลาดมีของแห้งของสดเอาวางไว้ด้านท้ายน้ำไม่ไหลออกแน่นอนค่ะ ยังไม่หมดนะคะที่ตุ้มจัดให้กับลูกค้าคันนี้จะบอกว่าแน่นมากๆเลยไปดูภายในกันค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะว่าภายในที่ตุ้มแต่งให้กับลูกค้าเนี่ยเป็นชุดเบาะหนังแบบสีดำนะคะสลับกับสีแดงทูโทนนะคะ หุ้มเบาะให้ใหม่เลยแล้วก็เพิ่มเติมให้ตั้งแต่ชุดคอนโซลหน้า ของตัวรถนะคะนี่ ให้กันแบบเต็มๆและก็ยังจะมีหุ้มข้างประตูให้กับลูกค้าอีกด้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วตัวของเบาะด้านหลังนะคะ เป็นยังไงบ้าง จัดให้แบบชุดสวยมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวเบาะสีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีขอบเบาะเนี่ยทำเป็นสีแดง อันนี้จะเป็นสีแดงไวน์นะ สีงานจริงสวยมากๆเลยค่ะ และยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ความเรียบหรูดูดี ดูแพงก็ต้องมาด้วยผ้ายางเข้ารูปค่ะ เป็นแบบอันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นแบบชุดกระดุมซึ่งก็จะมีให้เลือกนะคะ ทั้งกระดุมเอยลายตัดเอยสามารถเลือกได้เลย ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ นิสสัน Almera รุ่น EL เนี่ย คันนี้จัดหน้าจอมาให้ขนาด 9 นิ้วกันเลยค่ะ นี่เลย หน้าจอก็เล่นง่ายๆ เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ ขนาด 9 นิ้ว ดูสิคะ แอปพลิเคชันบนหน้าจอเนี่ยเยอะแยะมากมาย สามารถเปิด YouTube ดูได้ หรือ จะดูผ่าน Google Map หอยยังไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือสามารถดูผ่าน Google Map Chrome สามารถค้นหาได้เลยค่ะที่เราจะไป และที่สำคัญเมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะคะ ยังสามารถโหลด Play Store เข้ามา เลือกแอปพลิเคชันเอาไว้ใช้งานได้อีก และยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เมื่อติดหน้าจอมาแล้วเนี่ย ก็จัดนี้ไปเลยค่ะ ระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเติมมากขึ้น กับ นี่เลย กล้องมองภาพขณะถอยจอดนะคะ ก็จะเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ ตัวรถเข้าไปได้เพิ่มมากขึ้นอีก อันนี้จัดให้ทั้งชุด รับรองว่าคุ้มค่า รับประกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Nissan Almera รุ่น EL คันนี้ แต่งแบบจัดเต็มให้กับลูกค้าทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ชื่นชอบหรือต้องการเป็นเจ้าของรถนิสสัน Almera นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ย ติดต่อหาตุ้มได้เลยนะ ตุ้มรับรองว่าจะแต่งให้ลูกค้าออกไปเนี่ยสวยๆ แล้วก็ด้วยความพอใจแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ชื่นชอบฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม มีข้อมูลตรงไหนดีๆ อยากแนะนำให้ตุ้มทำคลิปต่อๆไปของ Nissan Almera ก็ติดต่อหาตุ้มนะคะ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือถ้าสนใจต้องการจะซื้อรถยนต์นะคะนิสสันรุ่นไหนก็สามารถโทรหาตุ้มหรือว่าทักไลน์ตุ้มผ่านทาง inbox นี้มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไปส่งรถลูกค้ากันเลยค่ะ